ครั้งที่แล้วเราได้ดูขั้นตอนของบททดสอบการออดิชั่นในรอบที่ 2 ที่หนุ่มๆ 7 คนที่ผ่านเข้ารอบมากันไปแล้วนะครับ ตามที่สัญญาไว้ว่าครั้งนี้เราจะมาถามถึงความรู้สึกของหนุ่มๆทั้ง 7 ว่าบททดสอบที่พวกเขาเจอจะแตกต่างยากง่ายกว่ารอบแรกอย่างไรบ้างครับ
สนุกดีครับ อืมก็ก็พยายามจะไม่คิดอะไรเยอะ เพราะว่าพยายามจะคิดว่าหน้าที่ในการเลือกไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยครับ เราจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเอง
ครับผมเมื่อคืนเตรียมตัวหนักไหม
เมื่อคืนเตรียมตัวไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
ครับ
ครับก็
ปกตินี่ได้ปกติเรียนดนตรีเรียนร้องเพลงหรือว่ามีกิจกรรมอะไร
เรียนร้องเพลงเคยเรียนตอนเด็กๆครับ แต่ว่าก็แบบมีประสบการณ์แบบเล่นละครเวทีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ประมาณนั้นเต้นบ้างอะไรบ้าง
ครับ ประสบการณ์ออดิชั่นบ่อยไหมเอ่ยสำหรับตัวเรา
ถือว่าประมาณนึงแต่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับเยอะมากอะครับ เพราะว่าเพิ่งจบด้วยก็เลยไม่ได้เยอะขนาดนั้น
หวังไหมคาดหวังไหม
หวังครับหวัง
อืมอืมถ้าให้เลือกเล่นอยากเล่นบทไหน
หวัง ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็คืออะไรที่มันเหมาะกับเราเราก็เล่นบทนั้น จะเล็กจะใหญ่จะยังไงก็ได้ คือแค่อยากเล่น
อืม
ละครเวที โดยเฉพาะมีเพลงด้วยอะไรเงี้ยครับ
โดนให้ให้จับจับกลุ่มแล้วก็ร้องประสานเสียง
ครับ
เออก็สนุกดีครับได้เล่นกับเพื่อนให้เต้นเต้นท่าแปลกๆอะไรอย่างงี้
ครับผม
ครับร้องไปด้วยฝึกสมาธิครับ
เต็มร้อยไหมครับวันนี้
ก็คิดว่าทำดีที่สุดนะครับ อืมได้ไม่ได้ไงก็ ก็ต้องยอมรับแล้วครับ แต่ก็ก็หวังไหมก็หวังแหละ อยากอยากลองอะอยากฝึกครับ
เข้ามาถึงรอบสองแล้วนะ
โอ้โหพี่ให้ความหวังผมว่า
ครับ
ก็ครับก็อยากได้แหละ แต่เพื่อนๆก็อยากได้ทุกคนอ่ะนึกออกปะผมก็ใครได้ก็ดีแหละครับใครได้ก็ดี
ก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ก็ตื่นเต้น <laughs> นิดนึง
โดนทำอะไรบ้างตะกี้
ก็ให้ร้องประสานเสียงกัน แล้วก็เต้นด้วยกันอะไรเงี้ยให้รีแลกซ์ก็ดีขึ้นครับ
ปกติเคยไปออดิชั่นอะไรแบบนี้
ไม่เคยครับเพิ่งที่นี้ที่แรก
โดนไปเยอะมากตั้งแต่รอบแรกมาถึงรอบนี้
ก็ไม่กรรมการไม่ดุนะครับ ก็ใจดีครับ ก็พอเข้าไปก็ไม่ตื่นเต้นแล้วพอเจอกรรมการ
ลุ้นมากครับพี่ <laughs> คืออ่าคาดหวังมาก <laughs> ครับ
ปกติเคยเคยทำอะไรมาก่อนครับตอน
อ่าอ่าเรียนเรียนละครอยู่ครับที่มศวครับผมครับแล้ว
เมื่อคืนซ้อมเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างก็พยายามไม่กินน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่กินคืองดอาหารทอดอะไรเงี้ยกลัวเสียงแบบกลัวเสียงไปเพราะว่าเป็นคนเสียงแห้งอยู่แล้ว
วันนี้เขาให้ทดสอบยากไหมครับบททดสอบ
ยากไหมไม่ยากครับ <laughs> ก็ไม่ยากแต่ทุกคนก็ทำได้หมดเลยแล้วก็ทำได้ดีทุกคนเลย
บางคนก็ออกแนวตลก บางคนก็พกความตั้งใจมาเต็มร้อย แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ล้วนแล้วแต่จะคาดหวัง อยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของละครเวทีสุดยิ่งใหญ่อย่าง Reya The Musical ทั้งนั้นครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็มีความสามารถที่เคยผ่านทั้งละครทีวี หรือแม้แต่ละครเวทีมาแล้วครับ
คือต้องบอกก่อนว่านี่คือหน้าที่ไม่ได้แต่งมาเพื่อออดิชั่น ไปทำงานมาแล้วก็รีบมาเลยแบบว่ากลัวไม่ทันก็เลย
แต่เห็นหน้าค่าตาแบบเหมือนอยู่ในวงการ
ก็ส่วนใหญ่ใช่มีเล่นแบบทั้งทีวีซีรีส์มีละครเวทีอยู่แล้วเรื่อยๆครับ
เป็นไงบ้างถ้าเกิดจะได้เล่นจากเล่นบทไหน
ถ้าอยากเล่นถ้าแบบไม่แคร์อะไรเลยนะ อยากเล่นเป็นคุณนายที่หนึ่ง
เออแรงตรงนี้แหละ
คือถ้าไม่แคร์สื่ออะไรเลยนะ ตั้งแต่สมัยดูทีวีรู้สึกว่าแบบเออนางน่าเล่นอ่ะ เออก็หวังว่าเสียงนี้จะไปถึงกรรมการ แล้วกรรมการก็เฮ้ยเขาอยากเล่นเป็นคุณนายที่หนึ่งนะ มันต้องเก๋แน่เลยอะไรอย่างนี้
ก็เป็นนักแสดงละครเวทีของโรงเรียน แล้วก็เป็นคอรัสของโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
กรรมการบอกว่าเสียงเราสูงกว่าเขาเพื่อน
อ๋อ
รู้พรสวรรค์ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าไง
ครับ ก็ก็รู้ก็ก็พอรู้นะครับ แต่แต่ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ร้องเสียงสูงมากอยู่แล้วครับ
เมื่อคืนนอนหลับไหม
ไม่หลับครับก็นั่งดูดอกส้มสีทองไปเผื่อแบบตอนแรกนึกว่าวันนี้แบบต้องมา acting ต้องมาร้องเพลงต้องมาเต้นก็เตรียมเพลงมาอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ซึ่งความตื่นเต้นหลังจากออดิชั่นรอบนี้ยังไม่หมดนะครับ พอเมื่อถึงเวลาทางคณะกรรมการที่ออดิชั่นในวันนั้นอย่างเกรียงศักดิ์ศิลากรผู้ดำเนินการผลิต คุณสมเถาสุจริตกุลผู้ประพันธ์เพลงในละครเวทีเรื่องนี้ และคุณทฤษฎีนภัทลุง music director ก็ออกมาบอกกับผู้เข้ารอบนะครับว่าจะประกาศผลให้ทราบเลยในค่ำคืนของวันนั้น โดยประกาศผ่านทาง Facebook และจะคัดเลือกให้เหลือเพียงแค่ 5 คนเท่านั้น ที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเพลงเรื่องนี้ครับ เล่นทำเอาแต่ละคนนะครับ ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าคืนนี้จะรู้ผลเลย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
จะพาใครมาช่วยลุ้นไหมใน Facebook เนี่ย
ลุ้นคนเดียวดีกว่า ไล่ไล่ทีละคน
ไล่ทีละคนใช่ไหมครับ
ปิดตาไว้อะ
ซึ่งทั้ง 5 คนที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็จะได้ร่วมแสดงกับนักแสดงฝ่ายหญิงที่ได้เลือกตัวกันไว้แล้วก่อนหน้า โดยผลสรุปของนักแสดงทั้งหมดที่เข้ามาเป็นตัวละคร ที่เตรียมจะมาโลดแล่นอยู่บนเวทีนั้น ก็มีทั้งบทเด่นบทนำอย่างเรยาที่เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอคนนี้ ที่ทำให้เกิดกระแสเรยา ชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ได้ confirm และยืนยันแล้วครับว่าจะกลับมารับบทนี้อีกครั้งในรูปแบบละครเวที พร้อมด้วยนักแสดงฝ่ายหญิงที่ผ่านการออดิชั่นเข้ามา ทั้งสุดาพิมพ์โพธิภักติ ในบทของลำยอง แม่ของเรยา ป่านวงวีทรีโอ รับบทเป็นเด่นจันทร์พิมพ์ลักษณ์เวชสวัสดิ์รับบทเป็นนฤดี ไมล่ามณีพัฒสอนในบทของเรยามตอนเด็ก ส่วนพระเอกฝ่ายชายก็มีทั้งอาร์ม KPN ในบท CK ซึ่งเป็นบทบาทที่หลุยส์สกอตเคยแสดง ส่วนบทสินทรครับได้สุรุตปรีดารัตน์มารับหน้าที่ครับ และเหล่าหมู่มวลที่ได้คัดเลือกเข้ามาจากรอบที่ 2 รอบนี้ครับ เรียกว่าองค์ประกอบของละครเวทีในตอนนี้เกือบที่จะสมบูรณ์แบบเตรียมออกมาให้ได้ชมกันแล้ว เอาเป็นว่าติดตาม Mango TV ของเราตลอดนะครับ เพราะเราจะเกาะติดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของละครเวทีสุดยิ่งใหญ่เรื่องนี้ มาให้ได้ชมกันแบบใกล้ชิด ติดขอบเวที จนถึงวันแสดงจริงเลยล่ะครับ